สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน พี่ๆเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ใน Mama Noon Story US เนาะจ๊ะ วันนี้อากาศดีจ้ะ อากาศดีมาก ตอนนี้นั่งอยู่ข้างหน้าบ้าน อากาศดีมาก ประเทศอเมริกาก็กำลังเข้าสู่หน้าหนาว แต่ว่าวันนี้อากาศดีวันอาทิตย์จ้ะ อ๋อมา จะบ่พูดเยอะ แม่นึงอยากจะมาฝากข้อคิดอ๋ออาจจะมีแมงวัน แมงวันแมงมีแมงหยังบินผ่านในเด้อจ้ะ เพราะว่าอยู่ข้างนอกหน้าบ้าน บรรยากาศดีมาก แม่นึงอยากจะมาให้ข้อคิด คิดให้ดีๆ ก่อนสิตัดสินใจแต่งงานกับฝรั่ง คิดยังไงแม่นึงจะมาบอกสองข้อง่ายๆ ให้คุณเอาไปลองคิดเบิ่งบ่ว่าไผที่คบกับฝรั่งอยู่ มีแฟนฝรั่งอยู่ มีสามีฝรั่งอยู่ที่กำลังจะมาย้ายมาอยู่กับแฟนฝรั่งเนาะก็ลองมาฟังสองข้อง่ายๆ ที่แม่นึงสิให้เอาไปลองคิดเบิ่งก่อนสิย้ายมาอยู่กับเขาบ่ว่าเฮาสิรู้จักเขาโดยทางใดก็แล้วแต่ที่คุณรู้จักกับแฟนฝรั่งของคุณบ่ว่าจะเป็นตามผับ ตามบาร์ตามคลับ ตามเว็บไซต์ต่างๆ ออนไลน์ หรือว่าแม้แต่แค่เดินผ่านกันหรือว่ารู้จักกันทางใดก็แล้วแต่ ก่อนที่จะตัดสินใจย้ายมาอยู่กับเขา ข้อหนึ่งถ้าคบกันมากี่ปี กาลเวลาบ่รู้แล้วแต่คน เพราะว่าแต่ละคนก็อยู่คบกันเดือน2เดือนปี3ปี5-6ปีก็แล้วแต่ ก่อนที่จะเฮ็ดวีซ่ามาอยู่กับเขาย้ายมาอยู่กับเขาหนึ่งแม่หนึ่งอยากจะขอให้ทุกคนทำวีซ่าท่องเที่ยวมาก่อนหนึ่งเชื่อว่าแต่ละประเทศเขาจะมีวีซ่าท่องเที่ยว อย่างสหรัฐอเมริกาเขาจะมีท่องเที่ยว2อาทิตย์2อาทิตย์ก็ขึ้นไปอะเริ่มต้น แม่หนึ่งอยากจะขอให้ทุกคน ลองทำวีซ่าท่องเที่ยวมา2อาทิตย์หรือเดือนหรือ3เดือนแล้วแต่คุณ แต่ถ้าถึงเพื่อนพี่ๆเพื่อนๆลองน้องๆทำวีซ่าท่องเที่ยวมา ทุกคนจะได้มาสัมผัสว่าคนที่คุณคบอยู่ แฟนที่คุณคบอยู่หรือสามีที่คุณจะย้ายมาอยู่กับเขา ฐานะเขาเป็นอย่างไร การงานเขาเป็นอย่างไร พ่อแม่ญาติพี่น้องเขาเป็นอย่างไร อย่าลืมนะว่าบางคนเขาจะยังอยู่กับพ่อแม่เขา ไม่ใช่ว่าฝรั่งทุกคนจะแยกออกตัวออกไป มีบ้านมีหยัง เอาอย่างน้อยๆ เอา เขาอยู่บ้านมีบ้านเป็นของตัวเองปะ ถ้าคุณมา หรืออยู่คอนโด หรืออยู่กับไผ ฐานะการเงินเขาเป็นยังไง คุณจะได้รู้ ภายใน 2 อาทิตย์บ่ต้องนะมากมาย คุณก็จะรู้แล้ว คุณอย่าลืมนะว่าการแต่งงานถ้าเฮาย้ายมาอยู่กับเขา นั่นคือฝากชีวิตชีวิตหนึ่งไว้ และบ่แม่นบ้านเฮา คุณจะได้เห็น และสิช่วยให้คุณได้ตัดสินใจอะไรได้ง่ายๆ แม่หนึ่งว่า แม่หนึ่งขอบอกแค่นี้ เอ้า หมาก็เห่าเด้บัดนี้ ไอ้ ลูซี่ ลูน่ะ หมาจ้ะ สองตัว เห่า เริ่มเห่าแล้ว อ่ะ กะนั่น มาต่อกันเลย แม่นบ่ การแต่งงานนั่นคือคุณสิฝากชีวิตชีวิตหนึ่งไว้ทั้งชีวิตอะ แม่หนึ่งเชื่อว่าถ้าแต่งงานไปแล้ว มันก็ต้องเหมือนกับว่าเฮาก็อยากฝากชีวิตไว้กับใครคนหนึ่งที่เฮาสามารถมั่นใจไว้ได้ว่าดีพอ ดูแลเฮาได้ดี เพราะว่าแม่หนึ่งเชื่อว่าหญิงไทยทุกคนหรือผู้หญิงทุกคนที่แต่งงานกับฝรั่ง ต้องการมีชีวิตที่ดีกว่าเดิม ต้องการชีวิตที่สุขสบาย แม่นบ่ ไผสิอยากไปทุกข์ไปยากแต่งงานกับฝรั่งแหละ แม่นบ่ ทุกคนคิดอย่างนั้น แต่ว่าหลังจากที่คุณแต่งงานไปแล้ว หลังจากคุณใช้ชีวิตกันไปแล้วนั่น มันจะสุขสบาย หรือว่าจะเป็นยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งนะจ๊ะ มาต่อกันเลยข้อ 2 แม่หนึ่งอยากจะฝากคิดว่า คนไหนหญิงไทยเฮา ผู้หญิงคนไหนของเฮาที่มีลูกติด หนึ่งอยากจะบอกว่า อย่าเพิ่งทำเอาลูก อย่าเพิ่งทำวีซ่าให้ลูกมาในเวลาเดียวกันกับเฮา เข้าใจบ่ ก็นั่นก็คือว่าให้เฮาน่ะมาก่อน มาก่อน มาอยู่กับเขา อาจสิระยะเวลาตามระยะเวลาของวีซ่าต่างๆ ถ้าคุณจะมาแบบคู่หมั้น แต่งงาน หรือว่าอิหยังก็ขอแม่หนึ่งว่าให้เวลาปีหนึ่ง เฮามาอยู่ มาคลุกคลีอิหยังพื้นที่ ให้มันแบบคุ้นเคยอิหยัง คุ้นเคยทั้งหลายๆอย่าง คุ้นเคยสถานที่ คุ้นเคยครอบครัวของสามี ฝั่งของสามี แล้วค่อยตัดสินใจทำวีซ่าเอาลูกมาอยู่นำ แม่หนึ่งบอกเลย เตือน แม่หนึ่งบอกว่า อย่าเพิ่งเอาลูกมาในเวลาเดียวกัน นั่นคือถ้าเกิดว่าเฮาบ่รู้ มันเป็นสิ่งที่บ่แน่นอน มันสามารถเกิดขึ้นได้ ทุกคนเข้าใจปะ อย่างสมมุติว่าเฮามาอยู่แล้วเกิดทะเลาะกัน มันบ่เป็นไปตามที่เฮาอยากคิด บางทีตบตีเฮาเด้ซั้น หรือว่าจั่งใด เฮาก็สิได้ตัดสินใจชิ่งหนี ชิ่งหนีในที่นี้ก็คือว่า หย่าร้างกลับบ้านเฮา หรือว่าหย่าร้างและอยู่นี่เพื่อหาคู่คนใหม่ ก็ดีกว่า ถ้าเฮามีลูกมาแหละ หนึ่ง คุณนึกออกปะ คุณนึกออกปะ เหมือนกับว่ามันจะมาเป็นสิ่งที่ให้เฮาเกิดความลำบากใจในการตัดสินใจ เพราะว่าเฮามีลูก เพราะว่าลูกก็อยู่นำเฮา และมันจะยาก ถ้าเฮาแค่ตัวคนเดียว เลิกก็เลิกไปเลย ชิ่งหนีไปเลย และถ้าสิคบคนอื่นใหม่ก็สามารถทำได้ง่าย มันจะเหมือนกับว่าเฮาตัวคนเดียว มันก็จะง่ายกว่ากับการตัดสินใจ ถ้าเกิดว่าแฟนของคุณหรือสามีของคุณ มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคิด มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณวาดฝันไว้ ยิ่งมาอยู่บ้านเขา ข้ามน้ำข้ามทะเลมา มาเหยียบอีกพื้นที่หนึ่ง แม่หนึ่งว่าถ้าเฮามาแค่ตัวคนเดียว เฮามาก่อน บ่ได้เอาลูกมานำ มันจะง่ายกว่าและดีกว่ากับการตัดสินใจ แม่หนึ่งพูดในกรณีถ้ามันบ่เป็นไปตามที่เฮาวาดฝันไว้ ถ้ามันเป็นไปตามที่ดี เขาดีทุกอย่าง หยังทุกอย่าง ลูกก็สิตามมา แม่นบ่ ก็บ่ต้องไปกังวลอิหยัง บ่ต้องไปกังวลอิหยัง ลูกก็เอาตามมาทุกอย่าง มันก็สิเป็นไปตามที่เฮาอยากให้เป็น สวยงาม ชีวิตดี ผัวดี การงานดี การเงินมั่งคั่ง แม่นบ่ เอา ก็มีแสง มีอันนั้น พึบๆ พับๆ เข้ามาแหน่เด้อ เพราะว่า แต่บรรยากาศดีมาก แม่หนึ่ง อ่ะ เว้าเรื่องต่อ แม่ยังอยากจะฝากสองข้อนี้ไว้ ก่อนที่คุณจะตัดสินใจย้ายมาอยู่กับสามีฝรั่ง ถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Mama Noon Story US กันด้วยนะจ๊ะ วันนี้ไปแล้วจ้า บาย